วันนี้ก็จะมาพูดถึงแนวทางของช่องต่อจากนี้ไปนะครับ ก็คืออย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วว่าช่องผมจะมีเนื้อหาสาระนะครับเป็นคอนเทนต์ เกี่ยวข้องโดยตรงกับคอนเทนต์ของเกม คุกกี้รัน คิงดอม โดยหลักๆก็จะเป็น พวกข้อมูลนะครับที่ต้องอัปเดตทันทีก็คืออย่างพวกการรีวิวตัวละครใหม่ หรือพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ เทคนิค ต่างๆมากมายนะ ทั้งสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการเล่นเกมนี้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเอง แต่ทีนี้นะครับเนื่องจากช่วงเนี้ย การอัปเดตของเกมอ่ะมันตั้งแต่อัปเดตเข้ามาก็ประมาณสักเกือบเกือบสามอาทิตย์แล้วนะครับ มันยังไม่มีข้อมูลใหม่ๆ ซึ่งเนื้อหาที่ผมได้ทำไปในช่วงแรกๆเนี่ย ก็คือคิดว่าได้ทำไปจนเกือบหมดแล้วนะ ทั้งรีวิวตัวใหม่ ทั้ง collabo บี ที เอส นะครับ การสุ่ม การเก็บ พวก การสุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงเทคนิคการวิ่งใน stage rhythm นะครับ ก็คิดว่าครอบคลุมหมดแล้ว นอกจากนั้นเนื้อหาของผมหลักๆที่จะทำเป็นช่วงๆก็คือจะเป็นพวกการทำทีม arena นะ หรือบางทีก็ทำทีมตีบอสบ้าง แต่ว่าเนื้อหาเกี่ยวกับทีมตีบอสเนี่ยผมไม่ค่อย อยากทำเท่าไหร่ เพราะว่า มันส่วนใหญ่มันคิดทีมเองอ่ะไม่ค่อยได้ ก็คือจะไปเอาทีมของ ช่องต่างชาตินะมาปรับปรุงประยุกต์ แล้วก็แบบทำให้เข้าใจง่ายขึ้น ซึ่งก็ไม่ค่อยตรงตามคอนเซ็ปต์ของผมที่ชอบทำ คลิปในแนว original นะครับ ก็คือคิดเองทั้งหมดนะ ไม่เอาของข้อมูล ของคนอื่นนะครับมาใช้ต่อ ทีนี้ในส่วนของทีม arena ช่วงนี้ก็ไม่ได้คิดทีมใหม่ๆ ก็คือไปเอาทีมอย่างที่บอกก็คือทีมหลักๆที่เขาใช้กันในช่วง meta นะมาทำ ก็เลยรู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ยคุณภาพของคลิปของผมอ่ะ มันจะ เหมือนกับว่าพยายามทำให้มันมีคลิปลงทุกวันนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบมัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็เลยกะว่าจากนี้ไปนะครับ จะจะจะทำคลิปนะ เฉพาะในช่วงที่มันมีการอัปเดตใหญ่ๆนะ เพราะนั้นก็จะมีเนื้อหาที่ต้องอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูบ่อยๆนะ อย่างพวกการรีวิวตัวใหม่ทันที แล้วก็เทคนิคกิจกรรมที่จำเป็นจะต้องทำให้ประสิทธิภาพสูงสุดตั้งแต่วันแรกๆนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมันแบบนำเสนอแบบเรียลไทม์เลย แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็คือถ้าช่วงไหนที่สำหรับผมไม่มีคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือแบบไม่ได้คิด เนื้อหาที่เป็น original ขึ้นมานะ ก็กะว่าอาจจะเว้นช่วงพักผ่อนไปสัก สองถึงสาม วันอย่างช่วงที่ผ่านมาก่อนจะทำคลิปนี้ผมก็พักไปประมาณ สอง วันนะ เพราะว่าไม่มีเนื้อหาใหม่ๆที่อยากจะนำเสนอ ก็คือจะเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้นะครับ ก็อาจจะมีคลิปน้อยลงไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามอัปเดตตัวที่เป็น ที่มันมีเนื้อหาที่มันเป็นอัปเดตล่าสุดนะ แล้วก็ ให้คุณภาพสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า อยากจะทำคลิปเมื่อไหร่ก็คือจะมาทำช่วงนั้นนะครับ จะไม่ได้ทำทุกวันแล้วนะ แต่ว่าอาจจะมีพวกคลิปแบบสั้นๆ เป็นคลิปที่แบบเออตลกตลกอะไรเงี้ยมาให้เพื่อนๆดูกันบ้างนะครับ รวมไปถึงอาจจะมีบางช่วงที่ผมไปเล่นเกมอื่นๆบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะติดเกมบางเกมอยู่นะ ก็โอเค ถ้าสำ ก็คือนั่นแหละสำหรับ คลิปของ คุกกี้รัน คิงดอม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไป แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะ จบคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมไปนำเสนอข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในช่วงนี้นิดนึง ก็คือ ในส่วนของ กิจกรรมในการเก็บตัวที่สุ่มนะครับ ก็คือหลังจากผ่านมาประมาณ สิบ กว่าวันนะเพื่อนๆน่าจะเก็บพวก mission หลักๆได้เกือบครบแล้วนะ นอกจากพวกที่เป็นเก็บดาวนะครับ อะไรพวกนี้อาจจะน่าจะขึ้นยากหน่อย ทีนี้มันจะมี อ่ามีพวกบางอันเนี้ยที่มันถูกล็อกตามเวลาไว้เนี่ยก็คืออีก สิบ วันนะครับ จะเปิดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็อีก ยี่สิบสี่ วันจะมีตัวนี้เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีไปให้สุ่มกันเพิ่มนะครับสำหรับช่วงเวลา collabo บี ที เอส อันยาวนานนี้นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกต พอครบ ยี่สิบสี่ วันตรงนี้มันจะหมดแล้ว นั่นหมายความว่า อันนี้ผมคาดเดาว่าเดี๋ยวการอัปเดตนะอาจจะมีในช่วงหลังจาก ยี่สิบสี่ วันนะ เพื่ออัปเดตเพิ่มเติม ตามที่ผมคาดเดาไปนะในคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็นั่นแหละ มันก็จะมีที่สุ่มมาให้เพื่อนๆเก็บเพิ่มนะ ก็คิดว่า น่าจะยาวๆกันไปนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ แล้วก็อัปเดตข้อมูลที่ผมลงข้อมูลผิดพลาดนิดนึงนะเมื่อคราวก่อนผมบอกว่าความสำคัญในการ เอา Mileage บี ที เอส ไป แลกนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือ แลนด์มาร์คครบ สิบ อัน ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่าให้พยายามเอาแลกหินวิญญาณตัวคุกกี้ บี ที เอส ทั้งเจ็ดตัวเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆยังสุ่มไม่ได้ตัวทั้งเจ็ดตัวนี้มาเป็นตัว original ก่อนอ่ะ มันจะไม่สามารถแลกหินวิญญาณได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมขอยกเลิกข้อมูลที่ให้ไปผิดนะ ก็คือลำดับความสำคัญก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นแลนด์มาร์คครบสิบแล้วนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็สุ่มกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เจ็ดตัวนะ แต่ว่าไม่ต้องมาแลกหินวิญญาณก่อน ให้มาแลกตัวที่เป็น skin ตามช่วงเวลา Stage Rhythm อย่างช่วงนี้ก็จะเป็น Butter กับอีกเพลงหนึ่งก็คือ Microcosmos นะครับ แต่ว่า อันนี้ผมขอแยกเป็นสอง way นะสำหรับเพื่อนๆที่ตั้งใจจะเก็บถ้าเกิดตั้งใจจะเก็บ ตัวคุกกี้ให้ได้ให้ได้ดาวมากที่สุดนะ ผมแนะนำว่าพวก skin เนี่ยก็อย่าไปแลกก็ได้ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องทิ้งการเก็บ rank ใน ใน Stage Rhythm นะที่มาทุกๆสิบสามวันนั่นนะไปเลย เพราะว่ามันจะไม่มี skin ก็จะทำให้เก็บแต้มยากขึ้น เพราะว่าการแลก skin ตัวเนี้ยมันใช้ mileage ถึง สองพันสี่ร้อย นะ ในขณะที่แต้มมันขึ้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ skin อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มถ้าคนที่ตั้งเป้าจะเก็บคุกกี้ให้ได้ดาวสูงๆนะ ผมแนะนำว่าทิ้ง skin ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บ rank ตามเท่าที่ไหว หลังจากนั้นในช่วงตอนใกล้ๆจบ collabo อ่ะ เพื่อนๆเก็บ mileage ทั้งหมดเอาไว้นะครับ แล้วค่อยมาแลกตัวใดตัวหนึ่งที่เพื่อนๆอยากจะปั้นดาวให้สูงที่สุด ณ เวลานั้น เพราะคิดว่า มันน่าจะเห็นชัดแล้วแหละว่าตัวไหนเพื่อนๆมีดาวมากที่สุดในช่วงก่อนจะจบนะครับ ก็ค่อยมาแลกหินวิญญาณทั้งหมดเทไปที่ตัวนั้นตัวเดียว ก็จะได้ดาว ของคุกกี้ PICz ตัวนั้นสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้มาชี้แจงแนวทางของช่องต่อจากนี้นะครับ แล้วก็รวมถึง แน่นอนว่า ค่อยไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปต่อไปอาจจะเป็นอีก สองวัน สาม วันนะครับ ถ้าเกิดคิดคอนเทนต์ดีๆขึ้นมาได้ก็จะมานำเสนอ แต่วันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ